สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ThainetD นะครับ วันนี้ก็เป็น วิดีโอนะครับ รายงานผลทดสอบนะครับ ที่ผมลงไปใน Facebook ThainetD นะครับจะเห็นว่ามีแนะนำโครงการหนึ่งโปรเจกต์หนึ่งบน GitHub นะครับเป็นเกี่ยวกับเรื่องการ Harden Windows นะครับก็ คืออย่างเรื่อง Harden เนี่ย Hardening เดี๋ยวนี้ทำกันเยอะใช่ไหมครับ Microsoft เองหรือว่าอย่างหน่วยงานกลางอย่าง CIS เนี่ยนะครับ Third Party แล้วกันใช้คำว่า Third Party แล้วกันอย่าง CIS เนี่ยเขาก็มี guideline ในการ hardening platform ขึ้นมานะครับที่มันผ่านมาก็คือ ในประสบการณ์ผมก็คือผมก็มีเครื่องมือนะครับอย่างตัว Nessus เนี่ยนะครับเหมือนที่เราเคยคุ้นเคยกันดี นะครับพวกตระกูล Nessus เนี่ยมันก็สามารถทำพวก compliance scan ได้นะครับตาม อ้างอิงกับมาตรฐาน คำแนะนำเรียกใช้คำว่า benchmark แล้วกันนะครับ benchmark ของ CIS อะไรประมาณนั้นนะครับ ทีนี้ก็คือเหมือนจริงๆ ผมก็เขียนไว้ใน Facebook เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับ ว่าในแง่ของ workflow ตรงนี้ ส่วนตัวผมก็ยังอ้างอิงชอบแบบทาง CIS มากกว่านะโดยไอเดียก็คือผมจะให้ลอง run scan ทาง CIS สักรอบหนึ่ง แล้วก็ ดูซิว่าอันไหนที่เราไม่ผ่านนะครับแล้วเราอยากจะปรับยังไงประมาณอย่างนั้น นะครับอันนี้ก็คืออย่างที่เห็นในหน้าจอเนี่ยก็คือเป็นการสแกนผลนะครับบนโดยใช้ Nessus เนี่ยสแกนไปที่เครื่องซึ่งเป็นเครื่อง Windows 11 นะครับก็จะเห็นว่ามี fail ทั้งหมด 78%นะครับ pass 22%พวกนี้ก็จะเป็นไอเดียให้เราได้นะครับว่าเรา จะแก้ตรงไหนอะไรเงี้ยนะครับแต่แน่นอน บางทีพูดถึงเรื่อง hardening เนี่ยมันเป็นงานที่ งานหนัก <laughs> มันเป็นงานหนักแล้วก็บางที มันไม่ใช่ง่ายอย่างเนี้ยนะลองดู item ที่ต้องแก้เนี่ยนะครับมีเยอะเลยนะใช่ไหม ทั้งหมด total มัน 400 ประมาณเกือบ400 item เลย เพราะฉะนั้น ตอนแรกที่ผมเห็นโครงการนี้บน GitHub ผมก็เลยน่าสนใจนะก็เลยแชร์ไปใน Facebook ThainetD แล้วก็เลยคิดว่านะครับจะลอง set up ระบบขึ้นมา test ดูซิมันเป็นยังไงกันบ้างอะไรเงี้ยนะครับก็โดยไอเดียนะครับก็โปรเจกต์นี้มันอยู่บน GitHub นะครับมันรันอยู่บน PowerShell มี 2-3 อย่างนะครับก็คือที่ผมมองข้ามไปนะครับ คือมันเลยใช้เวลาพอสมควรในการที่จะ set up ระบบอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับก็ไออย่างแรกเลยเนี่ยนะครับตัวนี้รันบน PowerShell 7 นะคือหนึ่งก็คือเครื่องที่เป็นเครื่องเป้าหมายเนี่ยเครื่องที่เป็นจะถูก hardening เนี่ยนะครับ จะต้องเป็นPowerShell เวอร์ชัน7 ซึ่งส่วนใหญ่ที่เรามีเนี่ย default ที่ ship มาเนี่ยจะเป็น PowerShell 5 นะครับเพราะฉะนั้นคือก็ต้องมีการอัปเกรดนะครับเป็น PowerShell 7 อย่างที่2นะครับก็คือไอ้เจ้าตัวเนี้ยนะครับ ต้องการ TPM ด้วยนะครับTPM ก็คือ ตัวเกี่ยวกับเก็บ key นะครับที่อยู่บนเครื่องนะครับเป็นระดับฮาร์ดแวร์นะครับหรือสามารถใน CPU หลายๆรุ่นเนี่ยสามารถ emulate นะ emulate ตัวที่เป็น virtual TPM ขึ้นมาได้ ตัวนี้ต้องมี TPM นะใน 2 requirement ละ นะครับก็คือ PowerShell 7นะแล้วก็เรื่องของ TPM นะครับถ้าเกิด อันที่ 3 นะครับที่สำคัญมากเลยนะครับก็คือว่าตัวมันเองเนี่ยถูกเขียนมานะครับโดย refer อ้างอิงถึงโค้ดที่ค่อนข้างใหม่ของ Windows นะครับซึ่งพอดูไปดูมาสุดท้ายก็คือมันใช้งานกับ Windows 11 ได้เท่านั้น เพราะนั่นคือเจ้าสคริปต์ตัวนี้เจ้าโครงการนี้นะครับไอ้ Harden Windows Security เนี่ยจะใช้ได้กับ Windows 11 นะครับที่มี TPM นะครับแล้วก็มีPowerShell 7 นะครับ ไอตัวขั้นตอนการทำงานก็ค่อนข้างโอเคนะถ้าเกิดสมมติไอ้ requirement ที่ผมพูดถึงไปเนี่ยนะครับมันผ่าน อย่างเคสเนี่ยเขาบอกว่าสามารถทำ direct จากอินเทอร์เน็ตเข้ามาก็ได้นะแต่นี้ผมไม่ค่อยนิยมนะผมมองว่าเออไปทำที่เครื่องดีกว่านะก็เลยจะที่ผมใช้ก็คือใช้วิธีทำ เป็นลักษณะของมันจะดึงโค้ดทั้งหมดนะมาผ่าน PowerShell Gallery แล้วก็มารัน นะซึ่ง command ก็ใช้ประมาณนี้นะครับ install module name แต่ต้อง command นี้ต้องอยู่บน PowerShell 7 นะครับเราต้อง launch PowerShell 7 ขึ้นมานะซึ่งตอนแรกที่ผมเจอผมก็มึนๆนิดนึงนะครับ เพราะตอนที่อัปเกรด PowerShell 7 ไปเนี่ย มันไปอยู่อีก path หนึ่งนะรัน PowerShell กี่ทีมันก็สตาร์ทเป็นเวอร์ชัน5 ซึ่งเป็นเวอร์ชันที่มัน ship โดย default โดยมาตรฐานมากับ Windows นะโอเคคำสุดท้ายก็เอามันอยู่อีกที่หนึ่งนะก็ได้ launch ตัว PowerShell 7 ขึ้นมา แล้วก็รันเจ้า install module ก็โอเคนะครับในการ install module ก็ปกติดี นะครับ เราจะเลือกแบบเป็น GUI อย่างนี้ก็ได้นะครับมันจะมี command line อยู่ ไอหน้านี้นะครับ ให้เราคลิกตรงลิงก์เนี้ยนะครับ มันจะเป็นลิงก์ที่ บอก detail นะฮะย่อยไปว่าถ้าเกิดสมมติเราอยากทำลักษณะที่ว่าเป็น PowerShell นะครับมันก็จะมีguideline ว่าเราต้องทำยังไงนะคำสั่งแรกก็มีการ install module นะครับเจ้า Hardened Windows Security Module เนี่ยนะครับหลังจากนั้นก็มี 2 ทางเลือกนะก็คือว่าจะเป็นลักษณะของเป็น GUI ขึ้นมาให้เราติ๊กนะครับหรือว่าจะเป็นลักษณะที่ว่าถ้าเกิดเราไม่ใส่ option GUI เข้าไปเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นการที่ มันจะถามเราเป็นข้อๆไปเรื่อยๆนะทีละข้อทีละข้อ สุดท้ายนะครับเราก็จะทำการแก้ไขโดยการ confirm นะครับ system compliance ไอ้ทั้งหมดเนี่ยนะครับมันจะ execute โดยใช้สิทธิ์ที่เป็นแอดมินจริงๆมันก็มีการ test การเซตสิทธิ์ที่ไม่ใช่แอดมินด้วย แต่ว่า มันไม่เห็นผลเท่าไหร่นะแล้วที่น่าสนใจก็คือมันมีการ rollback ได้ด้วยนะครับอันนี้ค่อนข้าง step มันค่อนข้างจะตรงนะเพียงแต่ว่า requirement เนี่ยมันจะต้อง ได้ตามที่ requirement อย่างที่ผมพูดถึงนะครับว่าเออมันต้องมี TPM นะ ต้องเป็น PowerShell 7 อะไรประมาณนั้นนะฮะแล้วก็เป็น Windows 11 นะครับซึ่งตรงนี้พูดง่ายคือมันจะเหมือนเป็นการ hardening ที่เครื่อง endpoint อะนะครับประมาณอย่างนั้นนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันอนาคตเขาจะทำที่เป็นลักษณะของเป็น ตัว เจ้า เซิร์ฟเวอร์หรือเปล่านะครับโอเค ทีนี้ถามว่าผลมันเนี่ยมัน hardening แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับก็จริงๆเนี่ยเนื่องจากว่าในเครื่องพวกนี้ผมมีเจ้า Wazuh อยู่นะครับไอ้เจ้า Wazuh เนี่ยข้อดีของมันก็คือว่ามันการที่มันทำในนี้เขาจะเรียกว่าเป็น SCA นะบนในเรื่องของ compliance พวกนี้เขาจะเรียกว่าเป็น SCA นะครับไอ้ System Configuration Analysis มั้งนะครับไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะ refer ไป CIS เหมือนกันนะครับเป็น CIS เหมือนกันนะครับแล้วก็ benchmark เขาเป็น 1.0 พอดีว่าผมเข้าใจว่าบนTenable เนี่ยนะ benchmark เนี่ยคือปัจจุบันน่าจะเป็น 2 ละนะเดี๋ยวผมขอดูนิดนึงว่า compliance ผมเข้าใจว่าเป็นเวอร์ชัน2ละนะครับก็อาจจะมีการต่างอะไรบ้างนิดนึงนะครับ ไหนดูซิ ใช่เนี่ยครับเป็นCIS เหมือนกันนะครับ Microsoft Windows 11 Enterprise นะครับเวอร์ชัน2นะบน Wazuh เนี่ย template ของเขาเนี่ยเป็นเวอร์ชัน1 อยู่นะครับผลจะต่างกันนิดนึงนะจะเห็นว่า อันนี้ผมยังไม่ได้ลง detail นะอ๋ออันนี้เป็นอันหลังจาก hardening ละ อันก่อน hardening จะเป็นอันนี้ นะเดี๋ยวนะ อันนี้นะครับ อันนี้คืออันที่ก่อน hardening นะครับ หลังจากก่อนที่เราจะ run script เนี่ย นะครับอพอ agent ลงปุ๊บนะฮะเจ้า Wazuh เนี่ยก็รวบรวมข้อมูลแพ็กเกจต่างๆ setting ต่างๆ แล้วก็มา evaluate ตาม CIS benchmark ตัวนี้ให้เรานะครับ ก็จะเห็นว่ามันประมาณ 31%นะครับที่ผ่านนะครับ ก็คือ เปอร์เซ็นต์ทั้งที่เป็น CIS ตัวเดียวนะ ตัวเดียวกันนะ แต่ว่าในแง่ของ pass กับ fail ไม่เท่ากัน ลองนึกถึงลองเทียบกับตัวนี้นะครับ กับที่ใช้ Nessus เนี่ยต้องเรียนก่อนนะครับไอเจ้า Wazuh เนี่ยสิ่งที่เขาทำก็คือเขาทำเป็นเชิงเป็นagent base นะครับ เพราะฉะนั้นคือเขาก็ใช้ agent ดึงค่า เมื่อเทียบกับทาง Nessus เนี่ย Nessus จะเป็นลักษณะของ Network Scan เข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นคือเป็นไปได้แหละที่ผลเนี่ยอาจจะไม่เหมือน ผมก็ยังไม่ได้ลง detail ไปนะครับว่ามันยังไงบ้าง แล้วก็ตัวเนี้ยนะครับมันก็จะบอกว่าเฮ้ย pass อยู่ 220 นะครับ fail 172 นะครับโอ้ยผิดอันนี้แล้วขออภัยขออภัยต้องอันนี้อันนี้อันนี้pass 112 นะครับ fail นะครับ269 นะครับ ในนี้ก็จะบน Wazuh ก็จะพูดถึงตรงนี้อยู่นะครับ แล้วก็ score มันคือ30%ทีนี้หลังจากที่เรา apply ไปแล้วนะครับ อย่างตัวเนี้ยตอนนี้คือตัวที่ apply ไปแล้ว จะเห็นว่า score เนี่ยเพิ่มขึ้นมาแล้วเป็น 56%นะครับ 56%นะครับไอ้ pass กับ fail เนี่ยนะครับก็มีหลายตัวที่ fix ไปละนะตัวที่ไม่ fix เนี่ยก็อาจจะเป็นอย่างเงี้ยการตั้งค่าบางอย่างนะครับ จริงๆก็แปลกใจเหมือนกันนะ อ๋อแต่ว่าเดี๋ยวต้องดูตรงนี้นิดนึง ในเนี้ยนะฮะจะเห็นว่าเขาก็พูดถึงเหมือนกันว่าที่เขาhardening เนี่ยนะครับเขาใช้guideline อะไรบ้าง เดี๋ยวนะมันอยู่ท้ายๆ เอามันอยู่ใน readme เขาบอกเอ้ยก็ท้ายๆเนี่ยแหละเดี๋ยวนะเขาบอกว่าให้อ่านนะไอตัวเนี้ยสิ่ง reference ที่มันใช้นะครับ ว่ามันทำอะไรบ้างอยู่ตรงนี่ นะครับก็จะมี security baseline นะครับ แล้วก็มีพวก rule ต่างๆ พวกนี้ rule ทั้งหมดเนี่ยนะเขาจะให้เราเป็นคนเลือก นะครับ ให้เราเป็นคนเลือกรวมถึง non admin พวกนี้เราสามารถกด detail เข้าไปดูได้นะครับ ว่าสิ่งที่มันทำอย่างใน security baseline เนี่ยนะครับ มันก็จะ refer ไปที่ Microsoft Security Baseline ซึ่งดูตามเนี้ย นะครับ มันไม่ได้ hardening ตาม CIS นะครับ มัน hardening ตามพวก best practice ต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับที่บางอันเนี่ยมันถึงยัง fail อยู่อะไรประมาณนั้น แต่ก็คือเราจะเห็นว่าเอ้ยมันก็แก้ไปเยอะนะใช่ไหมสกอร์มันก็เป็น 56 ละจาก 31 เป็น 56 นะครับ เพราะนั่นคือการ hardening เนี่ยก็คือก็ถือว่าทำไปพอสมควร แล้วถามว่าผลที่เกิดจากตัว Nessus หลังจากที่ rescan ล่ะเป็นยังไงบ้าง ต้องอย่างที่เรียนครับไอ้เจ้าตัวเนี้ย นะครับมันเป็นการสแกนผ่าน network เข้าไป พอโดน hardening เนี่ยมันถูกปิดอะไรบางอย่างนะครับทำให้การสแกน fail ไปเลย นะครับเพราะนั่นก็คือก็เลยไม่มีผลที่จะมาเปรียบเทียบได้ นะครับก็โดยภาพรวมก็คือสรุปได้ว่ามันเห็นสิ่งที่ต่างไปนะครับ แต่ คือตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ผมก็มองว่ามันก็เป็นแนวทางที่ดีนะ มันก็เป็นแนวทางที่ดีที่มีเครื่องมืออย่างเงี้ยมาช่วยเรา ถามว่าผมจะใช้ไหมผมก็ไม่ใช้เหมือนเดิม <laughs> หลังจากที่ผม test แล้วเนี่ยนะครับ โดยไอเดียของผมเนี่ยผมก็ยังจะชอบสไตล์ workflow เดิมมากกว่านะครับ ก็คือมาถึงนะครับสแกน อย่างแรกเลยก็ CIS มาก่อนนะครับ แล้วมาดูว่าข้อของ CIS ทั้งหมดเนี่ยเราข้อไหนมันเกี่ยวกับเราข้อไหนไม่เกี่ยวนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมี custom นะครับ audit file แล้วก็ลองสแกนดูนะดูซิว่ามันมีอะไร fail บ้างนะครับ มีอะไร fail บ้าง แล้วก็ไล่แก้ นะครับจากตรงนี้เราค่อย rescan ขึ้นมานะครับ ไอเดียผมยังเป็นอย่างนั้นมากกว่า นะซึ่งจริงพวกนี้ถ้าเกิดสมมติเรามีเป็นเหมือนกับอะไรนะมันอย่างแรกเลยเนี่ยนะครับการทำ compliance scan เนี่ยก็คือเราก็ทำกับตัวที่เป็น standard image ของเราใช่ไหมหลังจากนั้นตอนที่เรา roll out เนี่ยเราก็คือใช้เครื่องมือพวกนี้ในการคอย keep monitor ให้ค่ามันยังเหมือนเดิมเท่านั้นเองนะผมมองว่าการ hardening ด้วยมือเนี่ยก็ยังอาจจะดีกว่านะ เพราะจริงๆอันนี้พอมันทำไปจริงๆเนี่ยจริงๆเราก็ไปไล่ดูแหละว่าสุดท้ายมันก็ใช้เหมือนกับเราแหละนะแต่ก็คือตามนี้ถ้าเกิดดูนะครับเขาไม่ได้อ้างอิงกับ CIS นะครับเพราะนั่นคือมันก็อาจจะยังไม่ cover หรือว่าไม่ครบถ้วนทั้งหมดก็ได้นะครับ แต่ก็ดีเป็น product เป็นผลิตภัณฑ์ที่มี potential เหมือนกัน แต่เราต้องระวังนะคืออย่างเนี้ยตอนแรกผมก็คิดเหมือนกัน เฮ้ย เวลามัน hardening เนี่ยมันทำหลาย ๆ อย่างเหมือนกันนะ แต่ตอนนี้ผมยังหาคำตอบไม่ได้ว่าทำไมต้องใช้ TPM ด้วย ใช่ไหมเพราะปกติ CIS มันไม่เคยเจอนะ ผมไม่เคยเจอว่ามันต้องใช้ TPM ก็รู้สึก กังวลเหมือนกันนะแต่ตอนนี้ผมทำใน lab นะทั้งหมดระบบตรงนี้ในลำทำ lab ของผม ถ้าเกิดใครจะลองเอาไปใช้ดูเนี่ยอยากจะให้แนะนำว่าให้ทำใน lab นะฮะทำใน lab จะดีกว่า แต่ตอนที่ PowerShell มันรันเนี่ยมันก็ยังต้องต่อเน็ตนะฮะมันต้องต่อเน็ตเพื่อดึงเขาก็บอกว่าเป็นการ connect กับ GitHub เพื่อดึง ไฟล์ล่าสุด ถ้าดูตามนี้นะก็มีคนให้ star เยอะเหมือนกันนะ1,200 คนนะมีคน fork ไปหลายคนเหมือนกัน นะในแง่ของ issue issue นี่ผมก็แปลกใจเหมือนกันนะ issue มันน้อยกว่าที่คิด <laughs> มีแค่ 3 issue เองก็ไม่เป็นไรนะโดยไอเดียก็คือเราอาจจะยังมอนิเตอร์ตัวนี้ต่อไปนะครับมอนิเตอร์โปรเจกต์ตัวนี้ต่อไปนะครับว่าเป็นยังไงบ้างน่าสนใจดูมี potential นะครับแต่ก็คืออย่าลืมนะว่า requirement ก็คือบน endpoint เนี่ยนะครับคุณจะต้องมีPowerShell นะครับเวอร์ชัน7นะครับ คุณจะต้องมี TPM นะครับมีการ enable TPM ขึ้นมานะครับคุณจะต้องมีในปัจจุบันมันยัง support อยู่แค่ Windows 11 เท่านั้นนะครับแต่ก็คือมันก็ ให้เห็นผลได้พอสมควรนะครับมีบางอันที่อาจจะดูว่ามัน เนื่องจากว่ามันไม่ได้ follow ตามCIS อะเนาะบางอันมันก็อาจจะยังไม่ได้แก้อะไรประมาณนั้น โอเคครับ ก็ สรุปคร่าวๆวันนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ถ้าเกิดใคร กำลังมองหาที่จะวิธีแนวทางที่จะ hardening เนี่ยก็มี 2 ทางเลือกแล้ว อย่างแรกก็อย่างที่ผมบอกคือ manual ทำไปกับตัวที่เป็น standard image เรากับอีกแบบหนึ่งก็ลองหาเครื่องมือมาช่วย ตัวนี้ก็เป็นเครื่องมือตัวหนึ่งที่อาจจะมี ดูจะมี potential นะครับ แต่เรื่องของความปลอดภัยนี่ต้องขออภัยจริงๆ ผมยังไม่ได้ลองเช็คดูซิว่า ในแง่ของสคริปต์เนี่ยมันมีการทำอะไรเกินหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ถ้าจะลองก็ลองในสภาพแวดล้อมที่ควบคุมแล้วกันนะต้องระวังกันนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ